สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดุกดิก เงียบ
เฮาดีแท้
เอ้ยเสียงสดใสเสียงแสว
ฮะ
เสียงใสดีเนาะ
จังแม่นอยากเอิ้นอยากเล่น
คุณคุณคือเฮาดีแท้
<laughs> มักทักทายครับ
นะคุณโด
คุณดุกดิกตัวนี้
มัน
เออเออเนาะนุ่นเด้อ
<laughs>
ลูกดิกอย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮา
ดุกดิกเงียบ แสมา ใสแส
ทักทาย
วันนี้วันนี้เออ
ทักทาย
เฮาแม่นบ่
ทาย
อันตอนนั้นเป็นนั่นก็คือได้
บอกให้เงียบ
อ่าพยาธิ
เอ่อ
เงียบ ห้ามเฮานะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนั่น
หมาครับ
อาทิตย์ใจ
ไม่ใช่แล้ว
อย่าไปจับอย่าไปจับจมูก
ฮะ
จับจมูกนะเพราะว่าเลี่ยเนาะ
แม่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 
เลี่ยมือเลี่ยอย่าง มือเฮา เพื่อน
บอกให้เฮาเด้
ที่
ห้ามเฮาเด็ดขาด
มาตอนนี้อันปีใหม่
ถ้าเฮาถือแส
ปีใหม่ย่านบ่ได้ขึ้นมาครับ
มักเล่นไผมากะเอิ้นครับ
แต่
โอ้
แต่เพิ่นตัวใหญ่ละใด
ของขวัญปีใหม่
ป้าเพิ่นงามแฮง
<laughs>
เอา มาให้
ตอนนี้เขาเริ่มแข็งแรงแล้ว
สวัสดี
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นหลาย
ยังอีกยังอีก
คิดอยู่ว่าโอ้เป็นหยังเนาะวะ
ยังอีก ยังอีก
โอ้จะซื้อๆไหมเหรอมาซื้อๆก็ได้ดอก
น้ำใจน้ำใจนี่เนาะอันนี้ของป้านางครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ของของของบ่โทน
ครับ ขอบคุณครับ เฮงเฮงรวยรวยๆเด้อครับ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
เสื้อแดงวันอาทิตย์โอ้โห
แสดงว่าติด
ว่าสิไปธุระนำแล้วมื้อนี้
บอก
ไปธุระแวะเวียนนำ
ไปไสต่อครับ
เข้าไปในเมืองนี่ครับ
อ๋อ
มันจะปุ่นแล้ว
เพิ่งมาเมื่อวาน
บอก
มาเมื่อวานนี่ว่าโอ้ยอันว่าสิไปเบิ่งอันอุ๋งอิ๋งเพิ่นเล่นอยู่บางบ่อบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำคืนนี้เพิ่นก็อุตส่าห์ตั้งใจว่าสิไป เบิ่งอยู่บางบ่อเด้
ถาม
ไปไปมื้อคืนก็อาญะ
เป็นไง
ร้านแตก
ครับ
เก็บบัตรได้เป็นล้าน
ไม่ได้ไปแพร่กษาก็ขับรถวนหาจนว่า
บอก
รถก็หลายแฮง
บอก
คนหลายแพร่กษาก็ร้านแตก เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าสุดยอดแฮงเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
สมกับเพิ่นดังอีหลี
มาเดี๋ยวนี้พออากาศดีเนาะ เย็นหน่อย
แล้วก็กลางคืนมันก็บ่ร้อนปานใด
จ้ะ
คนไปเบิ่งหลายมันก็
แม่นครับกลางคืนบ่ร้อน
มันก็บ่ร้อนเนาะ
จ้ะ
คือตอนแรกๆที่ไปช่วงที่มัน หน้าร้อนนั่นมันก็โอ้ย คนเขาบ่หลายก็ร้อนคือกัน แต่บ่มีบ่มีผู้ใดจมเด้เบียดกันกันนั่นขนาดนั้นก็บ่มีไผจมเนาะ
บอก
โอ้ยเพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหลีว่ะ
จอด จอดรถเมื่อกี้ เลยจำบ่ได้เลยว่าเป็นพวกเจ้า <laughs> เพราะว่ารถแบบนี้มันมีหลายคันไง
ก็ หลายเดือนแล้วเนาะ มันหลายเดือนแล้วเดะจั่งได้มา
แม่ จำบ่ได้เลย
หลายเดือน ก็
ดุกดิก
สิมีธุระด่วนนำ
จ้ะ
มื้อแลงนี่เพิ่นไปเล่นอยู่นั่น หมอชิตอยู่เนาะ หมอชิตนี่คือสิ อาญะคัก เจอกับไป จินตลา
จ้ะ
อุ๋งอิ๋งปะทะจินตลา คือว่าโจรว่า
<laughs>
คือสิคักอยู่ดอก โดโดไผแหน่ขึ้นนะ
ดุกดิกอันนี้ดุกดิก
เอ้ยดุกดิกไอ้ หนาวบ่คือได้ใส่ตอนนั้น
ใช่แต่เมื่อคืนอันบ่ถอด เดี๋ยวจักหน่อยสิถอดละ แต่แต่ว่าเช้าก็อากาศเย็นเนาะ
ร้อน ร้อน
นี่ไงคุณโด
เกี่ยวข้าวออกแล้วมันก็แดดร้อนเนาะแต่ว่ามันแบบว่าลมมันก็ยัง
แม่นครับ
พัดอยู่เนาะ
ยังดีอยู่ช่วงนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่
แม่นครับ
เดี๋ยวสี่เดือนห้าไปตะเบิงบัว
บัดเข้าหน้าแล้งติบาดนี้
นั่นแหละ ไอ้ล่ะเพิ่นได้เลิกปิดบ้าน
ยังบ่ได้ครับ ยังบ่มีคิวว่าง
ผมก็ด่าเบิ่งเอ้ยเพิ่นสิประกาศกันแล้ว เพื่อได้แพลนงานตัวเองลงมา
ยังบ่มีคิวว่างเลยครับ
อ๋อมีที่ว่าง
เพราะว่าคิวเต็มเลยบ่รู้ว่าเพิ่นสิขึ้นมื้อใด
อืม ช่วงนี้คือว่าเนาะคิวยาว ไปกรุงเทพรอบนี้ก็สิบ่แม่นอีก
รับแขกหลาย
ครึ่งเดือนบ่จั่งสิได้ลงมา
วันที่สิบสอง
สิบสองวนมาเล่นแถวบ้านเราบ่
สิบสองอยู่บุรีรัมย์ครับ สิบสามอยู่ภูเงินกันทรลักษ์
อ๋อ เล่นวนมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ แล้วก็วนอยู่แถวนี้ล่ะ ศรีสะเกษ อุบลจนฮอดปีใหม่
ยอมรับเพิ่นจัดคิวได้ดีอีหลีเนาะ
จ้ะ
แล่นทีละสองร้อยกิโลสองร้อยกิโล
ครับ
สองร้อยสามร้อยกิโลเนาะเพราะว่าให้บ่ให้
ไกลแห้ง
ทีมงานเพิ่นเมื่อย
บ่ไกลแห้ง
แม่นครับ ถือว่าเราทันคิวได้ดีแรง มีลมเย็นบ่ฮ้อน
แม่นครับ
ใกล้สิแล้วแล้วติเนาะเฮือน
เหลือบ่หลายดอกครับ
ข้างในก็ตกแต่งเรียบร้อยหรือว่ายัง
ยังยัง
ตกแต่ง ตกแต่งบ่ทันแล้ว <laughs> รอช่าง รอของ
บ่แม่นติ ตกแต่งหลายกว่า บ้านคนเนาะ เนาะ
ภายใน ภายในกับราคาบ้านส่ำกัน
ปีนี้ได้เขาหลายบ่ ขอโทษ
ปีนี้ข้าวปู่เพิ่นได้ประมาณห้าตันหกตันนี่ล่ะครับ
ก็หลายเติบนะ
ครับ
หลายอยู่
แนมเข้ามาแม่นสิเห็น โดดเด่นแรง
อืม อย่าเห่านะ เห่าถึกแส้นะ รู้ไหม หือ
นี่นี่เพิ่นเฮาเก่งเนาะเพิ่นใหญ่แล้วเด้
แม่นครับ
โตแล้วก็อืม
สัญชาตญาณของเพิ่น
แต่เพิ่นก็เชื่อเนาะบอกว่าบ่เฮาเงียบกริบเลย
<laughs>
มีคนมีคนมาหาหลายบ่ล่ะ
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ย
เมื่อวานกลับมาจากกรุงเทพ
เจ้าหนีมา
เพิ่นมาเพื่อที่สิมาสะเดาะเคราะห์นะ เพิ่นก็มากันเมื่อวานหลายคนอยู่
ที่ที่วัด วัดอันนี้
ที่บันจานครับ
วัด
สะเดาะเคราะห์
ที่เป็นไป
เพิ่นไปเพิ่นมารอบแรกแล้ว เพิ่นกลับไปเพิ่นชีวิตเพิ่นมันดีขึ้น ดีขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่นก็พา
เฟซเลย
คนรู้จักเพิ่นมาเฮ็ด แล้วก็มี
ว่า ไปเฮ็ด
มีคนทักเพิ่นว่า ให้ไปเฮ็ดซ้ำอีกเทื่อหนึ่งสิดีแรงว่าซั้นเพิ่นก็เลยมา รอบสอง
ต้องต้องชื่อเพิ่นบ่
บ้านเฮา
ก็คือถ้าถ้าโทรไปประมาณช่วงเก้าโมงสิบโมงเนี่ย
เจ้า
ถามเพิ่นว่า มื้ออื่นว่างบ่ คิวคิวหลายบ่ ถ้าเพิ่นว่า มาได้ ก็บอกเพิ่นเฮ็ดกระทงไว้ท่าเลยครับ
เพิ่นจัดให้
แล้วก็มื้ออื่นเราก็ไป
จัดของไว้
เพิ่นก็สิเฮ็ดกระทงไว้ให้เรา แม่นครับ เพราะกระทงเพิ่นเก้าชั้นเพิ่นก็ใช้เวลาเฮ็ดโดนเติบอยู่ ถ้าเราบ่ได้จองไว้เราไปจั่งซี้ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นไปเราก็ไปนั่งท่าเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าถ้าเราโทรไปยามมื้อเช้าจั่งซี้มื้อนี้ว่างบ่ปู่ ว่างอยู่เพิ่นว่า ครับเดี๋ยวตอนบ่ายผมเข้าไปเฮ็ดกระทงไว้ให้ผมแหน่เด้อแบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ท่า
บ่โทนมีเบอร์บ่หรือว่าสิจอง
มีครับผมก็
บ่โทร
โทรหาเพิ่นประจำมื้อวานก็ไปมา เอฟ ซี ก็ฝาก
เพื่อเพื่อหนูมารอบหน้าจั่งซี้นะ
ครับ
สิได้
ลงมาเดี๋ยวเราสิไป
เบอร์ก็ เดี๋ยวค่อย
มีบ่
มีครับจดไว้ก็ได้
เดี๋ยว
หรือว่าสิกดใส่
ได้ได้หนู
มาได้เทื่อนี่
โทรศัพท์ไว้ก็ได้
ได้ได้
ว่านกัน ปวดเงี้ยปวดซ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวหนู
ยังมีแต่ผู้เฒ่าอยู่
ครับ เด็กดีไก่กว่าง
ใครเฮ็ดไว้นี่มี
แนมนำ
ก็
เช้ามันร้อน
พี่น้องมาเบิ่ง
เฮ็ดคือร้อน ถอดเสื้อได้ละมั้งนี่อากาศร้อนแล้วนี่ถอดเสื้อได้ละมั้งนี่
บ้านบ่มีคนอยู่นี่เก่าเร็วเด้ เก่ามันหมองเร็วเด้ เออ นี่ยังดีเด้นี่มันเฮ็ดไว้มันมี
นี่คือพี่ พี่เด็ดนะครับ
พี่น้องเบิ่งให้เนาะ
พี่จะเด็ด
พี่น้องเบิ่งให้
เพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นอยู่พี่น้อง อืมยังอีกยังอีก
ลำ
ยังอีกยังอีก
เอา
ยังอีก
อย่าอย่า
เงียบ
เมื่อกี้คือหยุดเห่าไป
จัดดิ
เงียบ
บ่บ่กัดเพิ่นบ่กัด
จัดบ่
เพิ่นบ่ฮู้กัด
เพิ่นบ่ฮู้กัด
เอาคู่เพิ่น
อ่าครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เบอร์เบอร์หยังบ่โทษ
ครับพี่น้อง ฝากกำลังใจเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับ และก็
มาจากสมุทรปราการโดน
ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ได้ค่อยได้เข้ามาบ่
ฮะ
มาจากสมุทรปราการโดน
พี่เพชรนะครับพี่เพชร
มาเมื่อวานค่ะ มาเมื่อวานตอน
อ๋อ
บักเด็ดเพชรเด็ดสารตีอย่างนี้ครับ
ตอนฮอดตอนดึก
มันนี่ก็สิลงไปใหม่
ๆแม่นค่ะ
กลับมาปีใหม่อีกรอบ
บ่ค่ะ
ครับเนี่ยเพิ่นก็ได้
ปีใหม่
รอบนี้
ก็เลยถามมื้อว่า
ของขวัญปีใหม่มาฝากครับ
สิขึ้นบ้านมื้อใด
ก็ขอบคุณขอบคุณในความฮักความแพงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี น้องหญิงครับตาม
ไม่ยังบ่ทันได้
สมุทรปราการ
นั่นล่ะ
ตามไปให้กำลังใจน้องกับสุงานครับ ขอบคุณขอบคุณครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
คุยกับหมู่อยู่เด้ว่า เอารถมาบ่ นอนบ้านมาก็ได้วะ
ถ้าถ้าเป็นแล้วก็
สวัสดีครับ